เคลียร์ creep อ้อยมันได้แค่กัน creep อะไรเนี่ย มันเฮ้ย ช่วยหน่อยเพื่อนๆ สวย เชีย สวย ต้องไปช่วยกันไหม นี่ไงนี่ไง สมิธ เรียบร้อยโดนใบ ถ้ามาสองพอไหวจะ นี่ ว่าแล้ว
You are on the red team. Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
เจออ้อยว่ะ แต่มอทอส
Prepare to engage.
สู้ได้นะ เดี๋ยวออกรองเท้ากัน เขาเรียกว่ากันอะไรวะที่ไม่ใช่กันซีซี กัน damage ปกติอะ สบายละถ้าได้รองเท้านะ assassin มันจะสู้ Mortos offlane ไม่ได้นะถ้าเจอกัน offlane ลองหน่อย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  โอ้ยมันแรงว่ะ เยดโดเวล1มันแรงว่ะ ถ้าเวล3น่าจะสู้ได้ละ ไอ เราถ้าเวล3สู้ได้เราจะมีไอ barrier เวล2แล้วเราก็มี passive ไอเนี่ยไอ เนี่ยเรามี passive เรามี Explosive Shield เลือดเราจะเต็มแล้วเนี่ย แต่เลือดมัน ยังเท่าเดิม <laughs> มันไม่สู้เราแล้วเนี่ยเลือด3แล้วลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่ ลองใหม่นี่ไงยับเลย assassin สู้ Mortos ยากนะถ้า offlane อะ อย่าว่าแต่ offlane เลยไอ ถ้าเป็นโรมมิ่ง ถ้าเจอป่าที่เป็น assassin Mortos สามารถกันค่อนข้างได้สบายนะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเล่น offlane พอดีมีคน เล่นคนเดียวจับคนเดียวมามีคนแย่งลม <laughs> off ก็ได้ไม่ได้เล่นนาน เสียวๆอยู่เหมือนกันนะไม่ค่อยได้เล่น off ไปช่วยหน่อย ไม่นับช่างมัน ไม่ใช่เป้าหมายของเรา โอเคเราน่าจะได้ โอเค เราตัดแนวหน้ามันไป เราเป็น offlane สวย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  สวย เดี๋ยวเรากลับเลนเราต้องกลับเลนแล้ว ถ้าเล่น offlane อะเราต้องตัด carry ไม่ก็ mage ไม่ให้มันเข้า fight อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเอามันไปผิดทางเปล่าวะ ไม่ได้วะ เราพยายามล้วง carry มัน ถ้าล้วงไม่ได้ก็คอยมาปิด ให้เพื่อน fight 4คนเราไปปิด carry อะไรประมาณนี้ พูดง่ายแต่ก็ทำยากนะ <laughs> เราเคลียร์ creep อ้อยมันได้แค่การ creep ว่าอะไรเนี่ย มันเฮ้ย ช่วยหน่อยเพื่อนๆสวย เชีย สวยได้กอดจากอเน็ตด้วยนะ โอ้ 2-1นะเมื่อกี้ สุดยอดว่ะ รองเท้าเทพเอ้ยไม่ใช่รองเท้าเทพเราได้รองเท้าแป๊บหนึ่งอะไรเด้งเราได้รองเท้า กัน damage ก็ด้วยแหละ ไอ้มันเป็นลิงกับอ้อยมันเป็น damage ปกติ ลดไปอีก 15% ตีไม่เข้าเลย โคตรถึก แต่เราจะโดนเวทหนักนะเพราะเราไม่มีกันเวทกันซี ไปดูปลามันหน่อย เคลียร์ creep แล้วก็เติมเลนพยายามตัด mage กับ carry มัน แล้วก็กลับเลน อ้อยมันไม่สู้เราแล้วไม่สู้เราตั้งแต่เลเวล3แล้ว
An ally has been defeated.
ถ้ามันไม่มาแล้วก็ ตีเลือดป้อมไปมันมาแล้วก็กลับ มันสู้แล้วก็สู้นะ เกมนี้น่าจะโอเคเพื่อน เลนกลางกับเลน carry เล่นได้นะ เป็น offlane มันจะเงาๆหน่อย ถ้าเพื่อนอีก4คนเล่นได้ก็ค่อนข้างสบาย เกมนี้เพื่อนเล่นได้เราเล่นได้ เกมนำด้วย ส่งอิโมจิหลอกมันอิโมจิผีกระสือของ ที่ได้ฟรีมาของอะไรวะ <laughs> ลืมชื่อเฉย ดูปลามันหน่อย ก่อกวนมันนิดนึง เดี๋ยวเราออกไกอาต่อ ได้ก่อไฟแล้วออกไกอาต่อ เพราะว่าเราไม่มีรองเท้ากันเวทเราก็เน้น ขึ้นไกอาเป็นชิ้นสอง ถ้าได้ไกอานี่แม่งโคตรถึกอะ ไปเติมเพื่อนหน่อย ซาต้า เฮ้ยลิงมันหายตัวอยู่เนี่ยอยู่นี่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  นี่ กิวหนึ่งไม่โหลด เอา ulti เสร็จแล้วเราก็กลับไปเลนเรานะ ดันเลนเติมเลน
Your team has destroyed
ดันเลนเติมเลนตัด carry ตัด mage หน้าที่ของ offlane ที่ไม่ค่อยได้เล่นนาน <laughs> เดี๋ยวนี้มีเพื่อน offlane เยอะ ก็เลยไม่ค่อยได้เล่น offlane เล่นแต่ roam แต่ Mortos ก็ ถ้าเล่น offlane ต้องแบนฟอร์เรนนะฟอร์เรนนี่ แย่มากเลยถ้าเจอฟอร์เรน หลอยป้อม ยา แล้วเราต้องไปเปลี่ยนเลนละ carry ลงล่าง
Our Dragon Lane Tower is under attack.
เคทันอยู่ทันอยู่ เกมนี้เกมนำ น่าจะไม่มีอะไรผิดปกติถ้าเราไม่พลาดนะ ถ้าทีมไม่พลาดนะ ถ้าพลาดไฟเดียวก็มีโอกาสแพ้ได้ ถึงแม้ว่าเกมจะนำเยอะแค่ไหนก็ตาม
An ally has been defeated.
ต้องไปช่วยกลางละ นี่ไงนี่ไง สมิ เรียบร้อยโดนใบ
Defeated an enemy.
เรียหน้าโดนใบ อ้อยมาเราตัด อ้อยโหนมาเราวิ่งใส่เลยนะ คือตัดทางโหนของมันอะ เดี๋ยวถ้าได้ไกอาก็จะออกไอ้ฟอสเคป ตี slow ฟอสเคปนอกจากตี slow แล้วมันก็จะตีมี damage ให้ด้วยนะในฟอสเคปของมันเองอะ item มันอะ เพิ่มขึ้นตามเลเวล ไม่นานเราก็สู้ได้นะ เดี๋ยวลองหน่อย แต่ต้องดูดีๆนะถ้าเพื่อนมันมาเติมเราแพ้นะ ถ้า1-1เราสู้ได้หมดตอนนี้
Your team has destroyed a tower.
อ้อยมันมาแล้วอ้อยมันมาแล้ว หนีทางนี้เว้ยเฮ้ย <laughs> งงละสิ offlane พยายามดู map เยอะๆเพราะว่ามันจะปิดเราได้นะเราอยู่คนเดียว บางทีมัน มาปิดเรา อย่าอ้อยอย่าตี ไอ้เลว ไอ้เลวทันเว้ย <laughs> อ้อยมันเห็นเรามาแม่ง หนีไป หนียังไวเลย เราเคลียร์คลิป ชุดหน้า แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นได้ เราตัดคลิปแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่น ขี้เกียจตีเลสว่ะเราไปช่วยเพื่อนดีกว่า
Your team has destroyed a tower.
สวย
An enemy has been defeated.
สวย ไม่เหลืออะไรให้เล่นเลย สามาดักหน้า
As cold as a crypt in here.
ได้กลางด้วยเหรอเนี่ย คุ้มมาก
Your team has destroyed a tower.
เนี่ยเราตัดหน้ามันเราตัดแนวหน้ามันเข้าไฟไม่ได้ หน้าที่ของ offlane นี่อีกอย่างหนึ่งนะ โอ้ยไอ้ลูกนี้แรง ไอ้ลูกนี้ไม่เอา ลูกนี้แรงโอเค The First Cape ต่อไปก็ เอาสะท้อนไปเลย มา แค่นี้เราก็จะเป็นอมตะแล้วเนี่ยรู้สึกว่า ดูแมปนะ รู้สึกว่ามันจะมาเนี่ยยา มาซี่ว่ะ เฮโด ต้องฟิกแล้วว่ะ สงสัยมันโมโห Mortos ว่ะ เพื่อนเรามาปิดสวยงามมากสวย เฮียเมดปั๊บ อัลติเมท
Nice assist.
มันมา ถ้ามาสองพอไหวแต่ นี่ ว่าแล้วจะเตะเห็นแวบๆมาสามนี่ไม่เอานะถ้ามาสองยังพอหนีได้นะ
Has been summoned.
ได้ป้อมได้ป้อมได้ป้อมโอ้มันมาว่ะ ไม่ได้ว่ะ พอก่อนเราแทงป้อมนะ วิวยิงเลยเหรอมาฟาดกันแทงมา มา
Destroyed a tower.
อันนี้ผมเล่นคนเดียวนะไม่ถ้าทีมดีก็คือ จบโอ้ ทีมไม่ดีก็จบทีมดีก็จบ จบคนละแบบ มา ก็ถึงแต่ตอนเนี้ย ใครก็ได้ตอนเนี้ย ดูดิ ทีมนำเยอะด้วยว่ะ ม้วนเดียวจบเลยเหรอเนี่ย ม้วนเดียวจบโหฟาต้า อายาลำ <laughs> จบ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 เฉยกี่นาทีวะเนี่ย10 นาทีเหรอ
I am fear manifest.